โอเคนะฮะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.10.4 Alpha นะฮะ โอเค เรามาเล่นชีวิตรอดบ้างดีกว่า คือเล่นในคอมมาเยอะและเรามาเล่นในสมาร์ทโฟนบ้างนะฮะ โอเค อันนี้ไม่ต้องสนใจฮะไร้สาระครับ ผมลองดูว่าลง mod ลง map ได้หรือเปล่า แต่ยังลงไม่ได้ฮะ ก็คือเดี๋ยวมา Survival ให้ดูก่อนละกันนะ ผมก็เอาเป็น Zero World เว้ย WLED เนี่ย นี่ Zero World นะครับผมเรามาสร้างโลกกันนะฮะ เป็น Survival Limit Resource คือ Resource Pack นี้ผมยังลงไม่เป็นนะฮะ ขอดูหน่อยสิ ขอ in นี่ละกันนะ โอเค ไปเลยดีกว่าครับ มาเอาชีวิตรอดกันดีกว่า อ้าว ชิบหายละ ผมลืมไปว่าผมไปปรับ อะไรหายเดี๋ยว โอเค ผมไปปรับไอ้นั่น เอ้ย ปุ่มมันใหญ่ไปฮะ ปุ่ม ทัชแพดมันใหญ่เกินไป โอเค ประมาณนี้พอฮะ ไป คือมันจะอาจจะแหลกๆนิดนึง เพราะว่า เฮ้ย ทำไมไม่วิ่ง เอาวิ่งไม่ได้เหรอ โอเค ลืม คือไปเล่นอันนั้นบ่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเอาชีวิตรอดกันดีกว่า คือมองหน้าจอผมอ่ะ มันจะแหลกนะตอนเนี้ย เพราะว่ามัน render ภาพอยู่แค่ 30 เฟรม เป็นอะไรที่โคตรอนาถ โอเค เดี๋ยวเรามาหาไม้ก่อน มาเอาชีวิตรอดกันดีกว่า คือซาวไม่มีนะ ซาวนี่ต้องใส่ไมค์ต้องเข้าไมค์เองงั้น คือใช้โปรแกรมอัด โปรแกรมอะไรวะ ไอไม่ใช่โปรแกรมที่ root เครื่องนะ โปรแกรม root เครื่องมัน lag มากครับ ใช้ CPU ตัวนี้แล้วก็ใช้ CPU สมาร์ทโฟนด้วยคงไม่ไหวนะ render อันนี้ด้วย render ภาพอะไรเงี้ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหว อย่างแรกเลยฮะ เราว่าน่าจะหาที่อยู่ก่อน ผมว่าที่อยู่เนี้ยน่าจะพอละ โอเค วางไป โอเค stick ชึบ4อันนะฮะ แล้วก็ pickaxe โอเค เราได้ pickaxe มาแล้ว โอเค ก็ต้องทนไปหน่อยนะ เพราะว่า sound ไม่มีอาจจะมันดังไปหรือเปล่า โอเค ผมเบาๆเสียงกันละ จะได้ไม่ดังกว่าผม วันนี้ก็หาหินก่อนฮะ คือเวลาผมเล่นนะผมจะหาหินอย่างเงี้ยแหละ หาหินแบบเนี้ย โอเค เอาดินเก็บดินไว้ คือผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่ามันมี mod ให้ใส่ด้วยแต่ยังใส่ไม่ได้ ยังไม่รู้เรื่องเลยฮะ เดี๋ยวค่อยมารื้อฟื้นไม่เล่นเล่นนาน โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชั่นคล้ายๆกับเวอร์ชัน 1.8.1 ในนั่นนะฮะ แต่มันยังไม่คล้ายมาก คือมันยังเล่นไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ โอเค เนี่ยคือหินอันเนี้ยแม่งโคตร ผมโคตรชอบอ่ะ มันดีมากเลย มันสวยมาก มันเป็นอะไรที่ beautiful มากเลย เดี๋ยวเราเอา pickaxe ไปไอ้นี่ก่อน ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เราเปลี่ยนมาเป็น pickaxe หินฮะ แล้วก็ craft ท่อนไม้ แล้วก็ craft เป็นขวาน โอเค ไป เราไปเอาไม้ก่อน คือว่าจะตีแกะดีไหม ตีแกะครับ ขอหน่อยนะ โอเค ได้มาปะ โอเค เราได้มาฮะ เยี่ยมไปเลย ทำไมมีแต่แกะตัวเล็กๆวะ โอเค ไม้ก็เยอะฮะ เก็บไม้หน่อย เก็บไม้หน่อย ใครที่อยากจะซื้อนะฮะ ใต้คลิปมีนะผมลองไปซื้อดู เกมนี้มันอยู่ที่ไม่กี่บาทหรอกครับ ถูกมาก จืบ โอเค โดนปะอู้โดนด้วยไหม ดี โดนปะ <laughs> ฟันอะไรก็ไม่รู้ โอเค เราขอแกะหน่อย เฮ้ย แกะนี้ห้ามฆ่า สงสารมัน เอาตัวที่มันใหญ่ๆ ตัวนี้ ตัวนี้ จะ อ้าว จบเลยตู จบเลย ซาวพวกซาวเสียงมันยังเป็นคล้ายๆเวอร์ชันเก่าๆอยู่ โอเค ถ้าเกิดทน lag ดูไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครัช เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือเล่นได้แต่อย่างนี้จริงๆครับผม หาแกะหน่อย คล้ายๆเหรอ นี่ผมว่าไม่น่าคล้ายแล้วแหละ มันน่าจะแบบ เวอร์ชัน port มันได้แค่นี้ เอาช่างมันฮะ ช่างมัน ช่างมัน อ้อ เล่นของผมไม่ lag แต่เวลาดูแม่ง lag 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 หรือเปล่าไม่รู้ ช่างมัน ช่างมัน เรา มัน render ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ ถ้าเกิดมัน 60 frame rate ได้นี่ผม render ไปแล้ว แต่นี้มันไม่ได้ นะครับ โอเค เรามาเริ่ม สร้างบ้านดีกว่า สร้างเตียงไว้ก่อนด้วย เผื่อจะนอนจะได้นี่ได้ เราไปสร้างบ้านตรงไหนดีวะว่าตรงนี้มันไม่น่าใช่อ่ะมันไม่ใช่สำหรับเราอ่ะ ขอฆ่าวัวก่อนวัวอยู่ไหนวัวอยู่นู่น วัวจ๋ามันนี่หน่อยไม้ค้าฟันซะดีๆ <laughs> ไม่มันฟังแล้วดูเลยไอ้นี่จังวะโรคจิตอ๋อ นี่ไง โอเคได้มาแล้ว โอ้โห ทะเลทรายซาฮารา ตรงนี้มีไผ่ ฮอร์โมนไม่เก็บไปเราไม่ต้องมายุ่งตรงนี้ฮะ ว่าน่าจะไปตรงนั้นน่าจะดีกว่า โอเค Hello someone here ไม่มีเลยไม่มีใครอยู่ อุ้ยไก่ ขอเธอไก่ อุ้ยไก่เยอะว่ะ เอ้าไก่กูจะฟันไก่ อ๋อฟันไก่ฟันเอื้อไก่ตาย โอเคไก่ตายซะแล้วเฮ้ยต้นไม้ตรงนู้นมี มันไม่ได้หรอกครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ดิ นี่ชีวิตวันแรกกูจะ ได้ไก่มาได้เนื้อไก่มา โอเคช่างมันตอนนี้ก็ ขอเก็บ ไม้ก่อนแล้วกัน โอเค เก็บมาเก็บมา เยี่ยม เยี่ยมบอกเลยว่าเยี่ยมเดี๋ยวเอา ปุ่มพวกให้มันกดแล้วมันสั่นออกดีกว่ารู้สึกเล่นไม่ค่อยโอ้ยไก่ เอาก็ไก่ครับ ฟัน เก็บโอเค เยี่ยม เดี๋ยวผมปรับภาพให้มันสวยๆหน่อยดิ นี่ เอานี่มันปรับภาพไม่ให้มีมือ ปรับภาพให้สวยๆนี่โอ้โห ระดับกราฟิก อลังการ โหแกะเดี๋ยว เขาว่าเอ้ยผมว่า แบบเดิมมันน่าจะสดใสกว่า ปรับกราฟิกให้มัน render ไกลเอานี่ render ภาพไกลฮะ ไกลไปเลยแล้วกัน lag หรือเปล่าไม่ lag นะ โหทะเลทรายตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยโหเจอหมู หมูน้อย render ภาพไกลแล้ว lag ฮะ <coughs> นี่บอกกูอยู่ทะเลทรายแบบสมบูรณ์แบบเลยนะ ไม่นี่เลยฮะไม่ดีไม่ดีไม่ดี แต่ก็ต้องอยู่ฮะเอาละครับเราจะ อยู่แถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะผมว่าทัชสกรีนมันไม่ค่อยเฟี้ยว เนี่ยมันต้องเป็นมันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยมันไม่นี่ว่ะมันแบบคนดูแล้วมันเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย นี่ฮะอย่างนี้แล้วกัน ผมก็ถนัดนี้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ถนัด โอเค โอเคเดี๋ยว สร้างบ้านก่อนเดี๋ยว โอเค สร้างบ้านนะชีวิตรอด โอเคเดี๋ยว บ้านเราไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าอยู่คนเดียว โอเค ทีนี้น่าจะพอฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เอาไว้ part หน้าเรามา ดูกันต่อนะว่าชีวิต เราจะเป็นอย่างไร ผมขอแค่นี้ก่อน เพราะว่า จะไป craft Minecraft ใน PC บ้าง โอเค ขอเก็บไม้เก็บอะไรก่อน ตึ๊ดตึ๊ด โอเค ชุบนอน เย่ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม